ใครมาแล้วน่ะ
ผัวจ้ะ
เหรอเออเออเออมามามาเข้ามาเข้ามา
อืมไปทำไมอ๋อต้องนอนต่อตากูเด้อเนี่ยอย่าเด้ออย่าเด้อหัวพี่เด้อน้องหัวพี่เด้อ
เออมามามา หัวมึงเหรอ
หัวค่ะพ่อปู่
โอ้ไอ้โดนใครตีมาเนี่ยดูหน้าหักหมดเลยเนี่ยฮะ อืม
มันก็หักตั้งแต่เกิดแล้วค่ะพ่อปู่
อืม นะอย่ามาดูหน้าไอ้ไก่ดิ อืมไหนดูดิ โง่เฮงดีเนี่ยไอ้คนนี้นะฮะเออเอ้ยอีนี่เข้าใจหาผัวหน้าตาดีนะมึงนี่ฮะเอออย่างนี้มานี่ เออบ้า แม่จะโว้ยคิวเดี๋ยวเฮ้ย คิวนี่อนาคตผมมึงรวยแล้วเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย โอ้อ้าว อย่ามองอย่ามองหลวงปู่อย่างนั้นลูกกระพริบมั่งกระพริบกระพริบ สูดลมหายใจลูกสูดสูดลูกสูดสูดปืดเออจะสูดเงินสูดทองเข้าไป ปากเล็กปากน้อย เหมาะเจาะจริงๆลูกเอ้ยเอา คราวนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะตั้งใจนะอืม สมลกเตสมลกโตสมลกเต จ้าเอ <laughs> ก็เห็นเองเครียดนะ อยากให้ล่าเริงบ้างอ่ะคราวนี้ตั้งใจลูกนะอืม สมลกเตสมลกโตสมลกเตสมลกโต โอ้ย พรุ่งนี้บ่ายสามอ่ะมึงมีงานใหญ่แน่